สวัสดีค่ะนี่นะคะจะมากินข้าวนะคะ ก็ถ้าอย่าอย่าว่ากันนะโอเคนะก็คือแบบว่าไม่มีอะไรลงนะคะ เป็น ถ้วยเป็นจานนะคะ แบบนี้แต่มันเป็นจานนะคะ บ้านเราแบบนี้ นี่เป็นถ้วยประจำเราถ้วยใหญ่มาก ก็เป็นหมูทอดนะคะทำเองนะคะพูดเบาต้องขออภัยนะคะ แล้วก็เป็นผัดกะเพรานะคะทำเองมันจะสีมืดๆหน่อยเฮ้ยไม่ไม่เอากลัวกลัวนะ โอเค วันนี้จะมากินกันนะ
แม้ว่าใส่แฉะอยากไปแป๊ะ
เสื้อ บี เอส โอ นะคะ ก็ซื้อมา ราคานี่นะคะโอเคเอ้ยต้องขออภัยนะคะ นี่นะคะเป็นผัดกะเพราอร่อยมาก เราจะมากินกันอย่างแรกเราจะมากินอันนี้ก่อนนะคะ เป็นผัดกะเพรานะคะ ชิมความอร่อยของมัน
ขยะเราไม่มี
อืม อร่อยเยี่ยม ถ้าใครอยากถามว่าซื้อมาจากไหนคะ ถ้าบ้านเรามันมีงานเกษตรอะ แล้วมันมีร้านเสื้อผ้าขายเราก็เลยซื้อมาแม่ซื้อให้ คือเราอยากได้มาก วี เอส โอ เนี่ยติดตามมานานแล้ว อร่อยมาก มันเป็นรายการหมูทอดนะคะ ถ่ายแป๊บเดียว อ๋ออ้าเหรอ โทษนะ โอ้อ่ะไม่ให้กินชิ้นหนึ่งหมานะ ไม่อร่อยอย่าว่ากันนะลูกนะ ก็เลี้ยงเลี้ยงทุกเช้าทุกเย็นอ่ะ เดี๋ยวเราถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้วต้องไปเล่นเกมซิตี้ยูนะคะใครเล่นนะคะก็ ก็ไม่เป็นไรนะ รถคุณครูผ่านหน้าบ้านเมื่อกี้คุณครูผ่าน อืมโอเคอร่อยทำเองก็อร่อย อันนี้ไม่ใช่บ้านเรานะคะ เป็นห้องเช่าเรามานั่งตรงนี้ไงนั่งหน้าบ้านห้องเช่าก็ โอเค บ๊ายบายค่ะ ชิมรสกับความอร่อยบ๊ายบาย